สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการเกี่ยวข้าวแบบวิถีอีสานสมัยเก่าเนาะจ้า คนสมัยก่อนเขาบ่ได้มีรถเกี่ยวเด้อจ้าพี่น้อง ก็ใช้วิธีการเกี่ยวแบบเกี่ยวมือเนาะจ้า ใช้เคียวเกี่ยวข้าว เกี่ยวมือเอาเนาะจ้า อันนี้เราก็อาศัยวันหยุดเนาะจ้า มาช่วยกันหลายหลายคน อันนี้เป็นเกี่ยวข้าวนาข้าวก่ำเด้อจ้า ก็เหตุผลที่เราบ่ใช้รถเกี่ยวเนาะจ้า เพราะว่าอันเนี้ยเราขายพันธุ์มันเนาะจ้า ข้าวก่ำ ถ้าเราใช้รถเกี่ยวหรือว่าเกี่ยวแล้วไปใช้ อ่า รถสีข้าวสี มันก็จะไปอาจจะไปปนกับข้าวเหนียวข้าวจ้าวของเจ้าอื่นเนาะจ้า เราก็เลยใช้วิธีการเกี่ยวมือ แล้วก็สิเอาไปตาก แล้วก็ไป ไปฟาดไปตีเอาเนาะจ้า แต่ว่าข้าวชนิดอื่นอยู่นาเรา เราก็ใช้รถเกี่ยวเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิใช้มือเกี่ยวเฉพาะข้าวที่เราต้องการจะเอาพันธุ์เอาแนวไปปลูกต่อเนาะจ้า นี่จ้าเป็นการเกี่ยวข้าวก่ำจ้า อันนี้ก็บ่ได้เกี่ยวเป็นฟ่อนเดะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเกี่ยวเป็นกำกำแบบเนี้ย เวลามันตากมันก็จะแห้งเร็วเนาะจ้า เราอาศัยว่าเราเกี่ยวยามมื้อเช้า ตากจนว่าฮอดค่ำ เกี่ยวก็ครึ่งค่อนไปแล้วเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ต้องออกตัวก่อนเด้อจ้า ปกติข้าวมันก็บ่ได้ล้มปานนี้ดอกจ้า บัดนี้มันมาถูกหัวลมเนาะจ้า ก่อนที่ข้าวสิแก่เนี่ยช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะจ้า บัดนี้ล้มทุกต้นพี่น้อง แล้วแล้วก็เตรียมขนใส่ซาเล้งไปตากต่ออยู่บ้านเนาะจ้า เพราะว่าตากไว้แบบนี้จักว่านกจักว่าหยังเนาะจ้ากิน นี่จ้า พอแลงมาจักหน่อย เซาขึ้นจากงานนาเซาเกี่ยวแล้วเราก็มาหอบขึ้นรถซาเล้งเนาะจ้า เพื่อว่าสิเอาไปตากต่ออยู่บ้าน บางคลิปก็จะเป็นยามกลางวันเนาะจ้าพี่น้อง บางคลิปก็สิหัวค่ำแหน่จักหน่อยเนาะจ้า เพราะว่าคันบ่แม่นเสาร์อาทิตย์ เราก็อาศัยช่วงหลังเลิกงานสี่โมงครึ่งเนาะจ้า มาช่วยกันเกี่ยวข้าว นี่จ้า อันนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะหกโมงแล้วจ้า ห้าโมงกว่ากว่าเกือบหกโมง หลังเลิกงานก็มาช่วยกันเกี่ยวช่วยกันขนขึ้นไปตากอยู่บ้านเนาะจ้า นี่พอได้เต็มรถแล้วก็สิขนขึ้นเมือบ้านจ้าบัดนี้ นี่จ้า ขนขึ้นเมือบ้าน บ้านกับนาก็บ่ไกลกันเนาะจ้า ขี่รถสองนาทีก็ฮอดแล้วเนาะ ขับกลับเอาไปตากบ้านจ้า นี่ก็ค่ำ ค่ำเติบแล้วพี่น้อง เกือบหกโมงกว่าแล้วเนาะจ้า ก็มืดแล้ว ยามหนาวเนาะจ้า ค่ำไว นี่จ้า เอามาฮอดก็มาขนลงจากซาเล้งเนาะจ้า ข้าวหมู่ใดที่มันแห้งแล้วเราก็จะมา มามัดกู้เป็นฟ่อนเนาะจ้า นี่ฝั่งซ้ายมือเนาะจ้า เห็นว่าตาเลากำลังกู้เป็นฟ่อนเนาะจ้า เพื่อที่ว่าจะเอาไว้ท่าตี อ่า มื้อต่อไปเนาะจ้า ที่เกี่ยวมาใหม่ก็จะตากต่อ หมู่แห้งแล้วก็จะกู้ให้มันเป็นฟ่อนจ้า นี่จ้า ก็มากองกองไว้แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า ตาเลากำลังกู้ฟ่อนอยู่เนาะจ้า นี่เอาหัวเข่าเหน็กลงเนาะจ้า แล้วก็มัดให้มันเป็นฟ่อนเนาะ เราบ่ได้เฮ็ดฟ่อนมาแต่ไอ้นาเนาะจ้า ตัดภาพมาตอนเช้าพี่น้องบัดนี้ นี่หมู่นี้ก็มาย้ายออกเนาะจ้า เพื่อที่จะให้มันตากแดดมื้อหนึ่งเต็มเต็มเลยจ้า อันนี้ นี่จ้า ข้าวก่ำเนาะจ้า อันนี้ บัดนี้ตกแลงมาจ้า หัวค่ำยายเลาก็จะ หมู่ที่ตากไว้หมดมื้อนั่นล่ะจ้า หมู่ที่ตากไว้ตอนกลางวันเนาะ ยายเลาก็สิมามัดเป็นฟ่อนบัดนี้ ตาก็มัดเก่ง ยายก็มัดเก่งจ้า ลูกก็เกี่ยวช่วยซื่อซื่อเนาะจ้า มัดฟ่อนบ่ทันได้เป็นนี่จ้า เขาเอิ้นว่ามัดฟ่อนข้าวเนาะจ้า มัดเพื่อที่จะเอาไม้คีบคีบแล้วก็จะเอาไปฟาดเนาะจ้าบัดนี้ อันนี้จ้า เอา เอาต้นข้าวนี่ล่ะจ้าที่แห้งแล้วมามัดเป็น มัด มัดเป็นฟ่อนเนาะจ้า หมุนหมุนหมุนแล้วก็ เอาเข้าเหน็กจ้า แล้วก็มัดแบบนี้เลยจ้า อันใดที่มันแห้งแล้วมัดฟ่อนแล้วเราก็จะมากองรวมกันไว้นี่เนาะจ้า เพื่อรอตี รอฟาดเนาะจ้า อันนี้ตาเลาก็ลองฟาดเบิ่งเนาะจ้า ก็ได้ที่แล้วจ้า ฟาดเม็ดหลุดแล้วเนาะจ้า แต่ตาเลาว่าคันฟาดแบบเนี้ยมันได้ก้มเนาะ มันจะปวดหลังพี่น้อง เพิ่นว่าต้องต้องมี อ่า ม้าสำหรับไว้ท่าตี ตีมัดข้าวเนาะจ้า ตีฟ่อนข้าวเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดม้าสำหรับตีฟ่อนข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง นี่จ้า ตีให้เบิ่งแบบนี้เลยจ้า อันหมู่ใดแห้งแล้วก็เอามามัดฟ่อนแล้วก็ตีแบบนี้จ้า อันใดที่เกี่ยวมาใหม่ก็มาตาก รอมันแห้งเนาะจ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง อันนี้เราก็เกี่ยวเป็นอาทิตย์แล้วเดะนี่จ้า ช่วยกัน คันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ได้เวียกหลายแหน่เนาะจ้า คันวันธรรมดากว่าจะเลิกงานเนาะ หน้าที่ไผหน้าที่มันพี่น้อง นี่จ้า ข้าวก็เป็นเม็ดเป็นฮวงดีอยู่จ้าปีนี้ แต่นกหลายแรงพี่น้อง ยายเลาก็เลือกเนาะจ้า เผื่อมี อ่า พวกข้าวจ้าวข้าวเหนียวปนเนาะจ้า อันนี้เมล็ดพันธุ์เราก็มีขายเด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้เนาะจ้า ฟาดกับพื้นแบบนี้ล่ะจ้า อันนี้เม็ดบ่ทันได้แห้งปานใดเนาะพี่น้อง คันเราตีแล้วคันมันบ่ทันได้แห้งคักเราก็ต้องตากต่ออีกแดดหนึ่งเนาะจ้า บ่ทันได้แห้งคักเม็ดมันก็สิบ่ทันได้สีเข้มเนาะจ้า แต่ว่าเม็ดตรงดีพี่น้อง บ่ค่อยมีเม็ดฝ่อเนาะจ้า อันนี้เราก็ต้องเอาไปฝัดเอาเม็ดลีบเม็ดฝ่อมันถิ้มเนาะจ้า เพราะว่าเราเอาไว้ท่าขายพันธุ์เนาะ ให้เบิ่งชัดชัดเลยจ้าพี่น้อง ข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวเนาะจ้า นี่จ้าบัดนี้ได้ อ่า ม้าสำหรับตีข้าวมาแล้วเนาะจ้า ก็ยืนตีกันแบบนี้เลยจ้า บ่ได้ก้ม บ่ได้ก้มก้มเงยเงยเนาะจ้า ก็สิบ่ได้ปวดหลังเนาะ ลด ลดอาการปวดหลังได้จ้า ยืนตีแบบนี้จ้า อันนี้ก็เกือบสิเสร็จแล้วเนาะจ้า อันนี้เฮ็ดประมาณบ่ถึงไร่จ้า ได้ข้าวมาสิบสองถุงปุ๋ยถุงละประมาณยี่สิบห้าโลพี่น้อง นี่จ้า พอเราตากเสร็จแล้ว อ่า เราตีเสร็จแล้วเราก็มาตาก ตากจนว่ามันแห้งเลยจ้า นี่แห้งสนิทแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็สิเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้เนาะจ้า เลือกพวกเม็ดลีบเม็ดหยังมันแล้วเนาะจ้า แห้งแล้วก็สีดำงามดีคักเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า